สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านเป็นไงครับใช้ชีวิตช่วงตรุษเกาหลีเป็นไงบ้างครับเออเมื่อตอนเราเด็กๆต้องถึงช่วงเทศกาลแบบตรุษเกาหลีก่อนถึงจะได้กินอาหารดีๆได้กินซุปต๊อกได้กินต๊อกแล้วก็ซอดบิมถึงจะได้เสื้อใหม่ถุงเท้าใหม่ใส่กันในวันตรุด ตอนเด็กๆใครๆก็ต่างรอคอยช่วงเทศกาลแต่ตอนนี้อยากกินเมื่อไรก็ซื้อกินได้ทั้งตอกทั้งสาหร่ายหรือซุปต๊อกแม้ว่ามันจะไม่ใช่อาหารที่แปลกใหม่หรือพิเศษอะไรแต่ซุปต๊อกหรือต๊อกที่เราได้นั่งกินกับครอบครัวก็จะอร่อยกว่ามากนะครับ วันนี้เรื่องที่ผมจะพูดในวันนี้ก็คือหัวข้อความเป็นผู้นำคือการสื่อสารคำว่าความเป็นผู้นำหรือ leadership เนี่ยถูกใช้ในสังคมเป็นอย่างมากยิ่งในสังคมที่วุ่นวายมากปัญหาแบบนี้ยิ่งทำให้เราเห็นถึงความสำคัญของความเป็นผู้นำมากขึ้นครับในประเทศอเมริกาเขาเห็นความสำคัญ ของความเป็นผู้นำมากๆเวลาคัดเลือกนักเรียนเข้าศึกษาในมหาวิทยายลัยโดยเฉพาะไอวี่ลีกแม้จะได้เกรด A หมดตอนเรียนมัธยมหรือได้คะแนนแซดคะแนนสอบเข้าเต็มก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะรับหมดนะครับ แน่นอนว่าเด็กต้องทำเกรดหรือคะแนนสอบเข้าให้ถึงเกณฑ์นะครับแต่เขาไม่ได้ดูแค่นั้นครับเขาจะดูไปถึงความเป็นผู้นำด้วยครับมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดก็เหมือนกันไม่ได้คัดเด็กจากคะแนนอย่างเดียวคนที่ได้เกรดเอหมดแต่ไม่ผ่านก็มีครับแน่นอนว่าได้คะแนนสอบเข้าเต็มด้วยแต่บางคนถูกเลือกแม้จะคะแนนไม่ดีเท่าคนอื่น เจ้าหน้าที่ในมหาวิทยาลัยฮารวารดเคยกล่าวไว้ว่ามหาวิทยาลัยฮาวารดจะไม่รับเด็กที่คิดถึงแต่ตัวเองแต่จะรับเด็กที่จะทำงานเพื่ออเมริกาและโลกด้วยแนวคิดของมหาวิทยาลัยที่มีผลต่อการเป็นไปของอเมริกาอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้อเมริกายิ่งใหญ่แบบทุกวันนี้เหมือนกันครับ ในสังคมเกาหลีเราความเป็นผู้นำก็มีความสำคัญมากขึ้นซึ่งหน้าที่สำคัญของความเป็นผู้นำก็คือการตัดสินใจ decision making ตอนนี้การพัฒนาทางคอมพิวเตอร์และการเกิดโมเดลทางคณิตาศาสตร์การตัดสินใจที่แม่นยำจึงเป็นไปได้ในปัจจุบันนะครับ อย่างไรก็ตามความสําคัญของความเป็นผู้นํานั้นนอกจากจะไม่ลดลงแล้วยังมีความสําคัญมากกว่าเดิมอีกครับเพราะว่าการพัฒนาทางเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์และเศรษฐกิจยิ่งทําให้สังคมวุ่นวายขึ้นเรื่อยๆในขณะที่สังคมเริ่มซับซ้อนวุ่นวายขึ้นปัญหาเชิงคุณภาพที่ไม่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องปัญหาด้านคุณภาพมีเยอะมากๆครับ qualitative problem เนื่องจากปัญหาเชิงคุณภาพมากขึ้นซึ่งปัญหาเชิงคุณภาพไม่สามารถใช้โมเดลทางคณิตศาสตร์ในการแก้ได้ดังนั้นความเป็นผู้นำหรือความสำคัญของผู้นำจึงมากขึ้นเรื่อยๆแล้วความเป็นผู้นำคืออะไรสรุปง่ายๆก็คือกระบวนการที่ผู้นำสื่อสารกับผู้ตามสมาชิกหรือท่าในอะ o อมีก็คือพาร์ทเนอร์สื่อสารส่งรับระหว่างกัน เกิดปฏิสัมพันธ์และส่งอิทธิพลต่อกันเพื่อการทำให้เป้าหมายขององค์กรสำเร็จอันนี้คือความเป็นผู้นำ่าที่ผู้นำแสดงออกถึงความเป็นผู้นำหมายความว่าอย่างไงหมายถึงการสร้างอิทธิพลบางอย่างให้กับสมาชิกหรือพาร์ทเนอร์ถ้าเราไม่มีอิทธิพลอะไรเลยต่อให้ตำแหน่งเป็นผู้นำแต่ก็ไม่ใช่เป็นผู้นำที่แท้จริงอิทธิพล การสร้างอิทธิพลให้ที่นี้คืออะไรคือการที่เรามีอิทธิพลกับความคิดค่านิยมเป้าหมายทัศนคติความตั้งใจของพาร์ทเนอร์โน้มน้าวพวกเขาให้เปลี่ยนไปตามแนวทางที่ผู้นำต้องการแล้วความเป็นผู้นำนั้นแก่นหลักของการสร้างอิทธิพลหรือการโน้มน้าวใจสมาชิกได้คือการสื่อสารครับ ปัจจัยที่ใช้แสดงความเป็นผู้นํามีอะไรบ้างนั้นมีเยอะมากครับจากการวิจัยมีหลายข้อมากๆอย่างเช่นความรู้กําลังจริยธรรมความจริงใจความเสมอต้นเสมอปลายความมานะแม้จะพูดแบบนี้แต่คําตอบมันเยอะมากตอบไม่หมดดังนั้นสิ่งที่สําคัญที่สุดคือการสื่อสารหมายความว่าถ้าเราไม่สื่อสารกับผู้ตามยังไงก็ไม่สามารถส่งอิทธิพลต่อผู้ตามได้เลยทําไมครับเพราะผู้ตามจะไม่เปิดรับครับ มีคำคมดังที่เกี่ยวกับสื่อสารคำหนึง่งคำนี้ดังมากจากบันทึกดงอายูโบของหมอโฮจุนครับในบันทึกการแพทย์ดงอายุโบเขียนไว้เกี่ยวกับโรคต่างๆว่าทงจึกผู้ทงผู้ทงจึกทงมีคำว่าทงเหมือนกันทงในท่อนแรกแปลว่าการไหลเวียนในร่างกายทงจึกแปลว่าถ้าไหลเวียนได้ผู้ทงทงตัวหลังนี้แปลว่าเจ็บป่วยนะครับ รวมแล้วแปลว่าถาลายเวียนได้จะไม่เจ็บผู้ทงจึกทงถาลายเวียนไปไม่ได้จะเจ็บไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดไหนก็ตามเลือดจะต้องไหลเวียนดีทั้งพลังในร่างกายหรือน้ำเหลืองก็ต้องไหลเวียนดีอาหารก็ต้องไหลเข้าไปในหลอดอาหารให้ดีไหลขับถ่ายออกให้ดีสรุปคือทุกอย่างต้องไหลผ่านได้ดีถาไลายไปได้มันจะไม่เจ็บครับแต่ผู้ทงจึกทงถาลายต่อไปไม่ได้จะเจ็บครับ ยังไงก็เจ็บครับทำไมไหลลื่นในองค์กรก็เหมือนกันข้อมูลต้องไหลไปอย่างทั่วถึงความรู้ถูกส่งต่อไหลเวียนกันอย่างดีใจส่งทิใจกันได้ไม่ติดขัดองค์กรถึงจะไม่เจ็บถ้าองค์กรเราไม่ลื่นไหลย,ยังไงก็เจ็บครับประเทศชาติก็เหมือนกันทำให้ไหลลื่นเจ็บแน่นอนดังนั้นการสื่อสารคือกุญแจสําคัญที่จะทําให้องค์กรแข็งแรงครับ ถ้าเราสื่อสารสื่อสารทําไมต้องบอกให้สื่อสารด้วย <S <S <an> <S เหมือนกับที่ผมบรรยายในวันเดยผู้ทงหรือการไม่ลื่นไหลขององค์กรเกิดจากการขับเคลื่อนองค์กรด้วยปัญญาแห่งบุคคลของคนใดคนหนึ่งเพราะข้อมูลหรือความรู้ไม่ถูกส่งต่อมันก็เหมือนการใช้ความสามารถของคนคนเดียวขับเคลื่อนองค์กรการสื่อสารคือปัญญาแห่งหมู่คณะนะ Collective intelligence เป็นการใช้ปัญญาแห่งหมู่คณะขับเคลื่อนองค์กรแต่จากการค้นคว้าของนักวิจัยพบว่าไม่มีปัญญาแห่งบุคคลไหนสามารถสู้ปัญญาแห่งหมู่คณะได้เหมือนสุภาษิตท,ที่ว่าช่างรองเท้าหนังสามคนชนะของเบงได้แล้วของเบงก็ลงคำสั่งแบบนั้นจริงๆครับ คงเบ้งเป็นกําลังสําคัญของเมืองเป็นถึงอัครมหาเสนาบดีแต่เขาพูดเองว่าคําพูดหรือการตัดสินใจของเขาไม่สามารถการันตีว่าถูกเสมอไปเวลาส่งสารไปให้กับเหล่าลูกน้องเขาจะให้แต่ละคนยื่นความคิดเห็นมาคงเบ้งบุคคลที่มีความสามารถมากมายขนาดนี้และข้าบริวารเขาก็เสนอความคิดเห็นจริงๆว่าทําแบบนี้เป็นไงทําแบบนั้นเป็นไงทําให้ข้ารจจาชการคนอื่นกลัวคงเบ้งมากเลย สุดท้ายของเบ้งก็ถูกเรียกได้รับการชื่นชมนะครับได้รับรางวัลใหญ่และถูกยกให้เป็นข้าราชการตัวอย่างของเบ้งเป็นคนฉลาดจริงๆเพราะเขารู้ปัญญาแห่งหมูนะ่คณะเหนือกว่าปัญญาแห่งบุคคลคนด้านบนเข้าไปตามห้องลูกน้องคุยกับลูกน้องทีละคนทีละคนอันนี้ไม่ใช่การสื่อสารไม่ใช่การสื่อสารแต่เราต้องฟังเรื่องราวของอีกฝ่ายด้วย มีนักวิชาการจำนวนมากและซ e o ที่ประสบความสำเร็จพูดเอาไว้ว่าให้ฟัง2ใน3และพูดแค่1ใน3เท่านั้นบริษัทแบบนี้ยังไงก็ไปได้ด้วยดีครับไปได้ด้วยดีเลยครับเหมือนกับแจ็คเวลส์การพูดอยู่ฝ่ายเดียวอันนี้ไม่ใช่การสื่อสารนะครับอันนั้นคือการออกคำสั่งฝ่ายเดียวการสื่อสารนั้นยังไงก็ต้องเป็นแบบทูเวย อย่างน้อยต้องเกิดเป็นการสื่อสารสอ2อฝ่าย two-way communication ถ้าให้ดีกว่านี้ต้องเป็นการสื่อสารหลายฝ่าย multi-lateral communication ครับสื่อสารและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคนเยอะๆรวมถึงการสื่อสารระหว่างผู้ตามด้วยกันการเกิดการสื่อสารแบบหลายฝ่ายแบบนี้คือการสื่อสารที่แท้จริงครับหลังจากเกิด IMF มีหลายธุรกิจที่เข้าร่วม work out เป็นเหมือนโอกาสสุดท้ายเพื่อความอยู่รอดของธุรกิจเมื่อธุรกิจเข้าร่วมเวิร์กเอาแล้วถูกเปลี่ยนซีอใหม่ซึ่งหลายธุรกิจกำลังจะล้มละลายอยู่แล้วพอเปลี่ยนซ e o ใหม่ได้เกิดใหม่เป็นธุรกิจชั้นนำเลยนะครับหลายธุรกิจจากล้มละลายกลายเป็นธุรกิจชั้นนำได้เมื่อมาดูกระบวนการเปลี่ยนของเขา สิ่งที่ CEO ใหม่ทำเพื่อฟื้นฟูธุรกิจที่ล้มละลายข้อแรกคือการสื่อสารครับธุรกิจนะครับพนักงานที่เข้างานในปีเดียวกันจะเกิดการแข่งขันเพื่อเลื่อนตำแหน่งครับเพราะโครงสร้างองค์กรเป,ป,ป็นแบบปิระมิดดังนั้นจะเลื่อนขั้นได้แต่ละคนต้องถือข้อมูลหรือเคล็ดลับเด็ดเฉพาะตัวต้องมีข้อมูลความรู้ดังนั้น พนักงานแต่ละคนทุกคนจึงไม่แชร์ข้อมูลหรือความรู้กับคนอื่นเลยครับถ้าฉันรู้คนเดียวฉันจะได้เหนือคนอื่นถึงจะได้เลื่อนตำแหน่ง CEO ใหม่รู้ตรงนั้นครับดังนั้นข้อมูลและความรู้หากเรามาแชร์กันจะเพิ่มเป็นทวีคูณหลายเท่าตัวเลยแต่ไม่มีใครแชร์เลยเก็บไว้คนเดียว เขาจึงสร้างอินทราเน็ตเริ่มจากซ e o ผู้นำคนใหม่ก็เริ่มเอาข้อมูลที่เขามีทั้งหมดหรือข้อมูลของบริษัททั้งหมดเอามาแชร์ในอินทราเน็ตและบอกให้พนักงานแชร์ความรู้ของตัวเองออกมาด้วยนะครับสื่อสารกันอย่างต่อนเนื่องแลกเปลี่ยนความรู้กันผ่านกระบวนการนี้ทำให้หลายบริษัทฟื้นตัวกลับมาได้ครับทุกคน ความเป็นผู้นำคือการสื่อสารผมได้พูดให้ฟังแล้วนะครับถ้าไม่เกิดการสื่อสารจะไม่ก่อให้เกิดความเป็นผู้นำถ้างั้นถ้าจะให้เกิดการสื่อสารระหว่างผู้นำและผู้ตามผู้นำจะต้องมีความรู้และอุปนิสัยที่เหนือกว่าผู้ตามครับถ้าอย่างนั้นปัญหาก็คือ เขาบอกว่าการสื่อสารขึ้นอยู่กับคนที่แข็งแรงหรือมีอำนาจกว่าสมมุติว่าหวหน้าฝ่ายเดินไปหาประธานบอกว่ามาคุยกันหน่อยอันนี้การสื่อสารไม่เกิดการสื่อสารเกิดขึ้นเมื่อคนที่อยู่สูงกว่าหรือคนที่แข็งแรงกว่าสื่อสารด้วยครับและการสื่อสารนั้นจะมีผลมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับผู้ตามหรือพาร์ทเนอร์เปิดรับไหมถ้าอย่างนั้น เราจะทำให้พวกเขาเปิดใจรับได้ยังไงอันนี้ผู้นำจะต้องมีหลายๆอย่างที่อยู่เหนือกว่าผู้ตามนะครับถ้าเราไม่เหนือเขาเขาไม่รับฟังครับมีท่านหนึ่งชื่อราฟวอลโดเอเมอร์สันผมเคยยกตัวอย่างอยู่ครับเขาเป็นผู้บุกเบิกเกี่ยวกับศาสตร์วิชาด้านปรัชญ,ญาเช่นการปฏิบัตินิยมปัจเจกนิยม การเรียนรู้ด้วยตนเองด้วยพื้นฐานเหล่านี้เอเมสันได้พูดถึงหัวหน้างานไว้ครับมีคำนี้นที่เขาเคยพูดไว้ครับถ้าคุณจะดึงผมขึ้นไปคุณก็ต้องอยู่ในที่ที่เหนือกว่าผมนี่คือคำคมชื่อดังเลยนะครับถ้าผู้นำจะนำพาร์ทเนอร์ขึ้นไปผู้นำก็จะต้องอยู่สูงกว่าพาร์ทเนอร์ด้วยนะครับถ้าอยู่ต่ำกว่าจะดึงเขาขึ้นไปได้ย่งไง พูดอีกครั้งก็คือถ้าผู้นำจะทำให้ผู้ตามเดินตามเนี่ยผู้นำจะต้องอยูเนเหนือกว่าผู้ตามซึ่งนั่นก็มีสองข้อข้อแรกคือความรู้อีกข้อคือนิสัยอุป,ปนิสัยนั่นเองนะครับรู้ก็ไม่เยอะและนิสัยก็ไม่ได้น่านับถือเท่าไหร่ ก็แค่บังเอิญอยู่ในตำแหน่งสูงกว่าไม่มีใครเชื่อฟังคนแบบนี้ครับตรงนี้คำว่าต้องมีความรู้เยอะไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องจบมหาลัยดีๆหรือรู้ข้อมูลเอ่อที่ลับสุดยอดหรือยิ่งใหญ่อะไรหรอกนะครับแต่หมายถึงความรู้เกี่ยวกับธุรกิจอโทมีต่างหากครับต่อให้จบมหาลัยโซหรือฮาวาร์ดก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับธุรกิจอโรมีหรอกนะครับ ถ้างั้นถ้าคุณอยากจะให้พาร์เนอร์ของคุณเป็นลีดเดอร์เนี่ยโดยไม่ขึ้นอยู่กับการศึกษาหรือสถานะทางสังคมคุณจะต้องรู้เกี่ยวกับธุรกิจอัตอมีให้เยอะครับส่วนข้อ2ลักษณะอุปนิสัยคาแรคเตอร์ข้อแรกคือ knowledge and wisdom ส่วนข้อนี้คือคาแรคเตอร์ครับไม่ได้เป็นคนที่นิสัยน่าเคารพเท่าไร แล้วจะไปมีอิทธิพลกับใครได้จะนำใครได้ไม่มีวิธีอื่นเลยครับนอกจากการศึกษา3ด้านด้านสติปัญญาจิตใจและร่างกายนั่นเองนะครับและหวังว่าทุกคนจะทำตามเป้าหมายที่ตั้งไว้สำเร็จนะครับขอบคุณครับ